ภายหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไทยกับพม่าก็รบกันมาอย่างต่อเนื่องและหยุดลงไปหลังปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ด เพื่อกลับไปจัดการปัญหาภายในของตนเอง ทั้งสองชาติว่างเว้นการทำศึกไปอย่างยาวนานถึง เก้าสิบห้า ปี ก่อนจะกลับมารบพุ่งกันอีกครั้งในสงครามที่นำไปสู่การล้างบางกรุงศรีอยุธยา มาดูกันว่ามีใครเป็นใครกันบ้างในสงครามเสียกรุงครั้งที่สอง พระเจ้าอลองพญาเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์โกนบองซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของพม่า พระองค์ถือเป็นหนึ่งในสามกษัตริย์พม่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กองทัพพม่าในยุคของพระเจ้าอลองพญามีความเข้มแข็งมาก ทหารพร้อมรบ อาวุธพร้อมมือ ที่ขาดไม่ได้เลยคืออาวุธปืนที่ทันสมัย ทั้งปืนคาบศิลา ปืนไฟ ปืนใหญ่ ที่ซื้อจากพ่อค้าอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้พระองค์สามารถฟื้นฟูอำนาจของพม่าและรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จโดยเมื่อพระเจ้าอลองพญายุติการจลาจลในพม่า ปราบปรามอาณาจักรหงสาวดีของมอญที่มักก่อกบฏและแปรพักไปเข้าหากษัตริย์อยุธยาเสมอ ต่อไปก็เป็นคิวปราบอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา คู่ปรับตลอดกาลที่มีปัญหาเรื่องการทับซ้อนของปริมณฑลอำนาจเหนือเมืองท่าฝั่งชายทะเลอันดามันและหัวเมืองมอญมาตลอด นั่นเป็นจุดชนวนให้เกิดสงครามพระเจ้าอลองพญา สงครามระหว่างอาณาจักรโกนบองของพม่าและอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาอีกครั้งซึ่งตอนนั้นตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงแห่งอยุธยา แต่ครั้งนี้พระเจ้าอลองพญาไม่ได้ต้องการยึดครองอยุธยา ไม่ได้ปรารถนาจะได้อยุธยาเป็นประเทศราชเหมือนเช่นกษัตริย์พม่าในสมัยราชวงศ์ตองอูตอนต้น แต่พระองค์ต้องการทำลายล้างอยุธยาให้สิ้นซาก ให้หมดสิ้นการเป็นศูนย์กลางอำนาจในภูมิภาคนี้ และจะได้ไม่เป็นภัยคุกคามต่ออังวะอีกต่อไปในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง กองทัพพม่าภายใต้การนำของพระเจ้าอลองพญา มังระพระราชบุตร และมังฆ้องนรธาแม่ทัพคู่ใจ ยกทัพลงมาตีเมืองทวาย มริด และตะนาวศรีในเขตไทย ไล่ตีหัวเมืองมาเรื่อยๆ และตั้งค่ายล้อมอยุธยาเอาไว้ ก่อนจะใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปในพระนคร แต่การพิชิตอยุธยาของพระเจ้าอลองพญาต้องล้มเลิกกลางคัน บางหลักฐานว่าพระองค์ทรงบาดเจ็บสาหัสจากปืนใหญ่ระเบิดบางก็ว่าพระองค์ประชวรหนัก พม่าเลยต้องเลิกทัพกลับไป โดยพระเจ้าอลองพญาได้เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม ในระหว่างที่เดินทางกลับพม่านั่นเอง สมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์หรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระองค์ยังเป็นที่รู้จักในนามสมเด็จพระบรมราชาที่สามกษัตริย์รัชกาลที่หกซึ่งเป็นรัชกาลสุดท้ายแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงตามประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วพระเจ้าเอกทัศน์เป็นกษัตริย์ที่ถูกกล่าวถึงในแง่ลบว่าเป็นต้นเหตุของการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาเพราะทั้งทรงอ่อนแอโง่เขลาลุ่มหลงมัวเมาในสุรานารีไม่สนใจการศึกสงครามกับพระเจ้าอลองพญาไม่ยอมให้ยิงปืนใหญ่ต่อสู้กับพม่าเพราะเกรงว่าจะเกิดเสียงดังทำให้เหล่าสนมนางกำนัลตกใจได้อย่างไรก็ตามข้อมูลจากเอกสารพม่าและคำให้การกรุงเก่าได้กล่าวถึงพระเจ้าเอกทัศน์เหมือนกับหนังคนละม้วนโดยชื่นชมว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ชาตินักรบคนหนึ่งแม้จะรบกับพม่าอย่างไรก็ไม่ชนะแต่ก็ไม่เคยย่อท้อมีการสั่งให้ทำเรือรบทำป้อมปืนล้อมพระนครอย่างเข้มแข็งพร้อมสั่งระดมทหารครั้งใหญ่ป้องกันทุกทิศทางโดยยังคงเน้นการตั้งรับในพระนครยื้อจนถึงฤดูน้ำหลากแล้วรอให้ข้าศึกแพ้ภัยถอยทัพกลับไปเองซึ่งเป็นยุทธวิธีของอยุธยาที่เอาชนะข้าศึกมาหลายศตวรรษแต่ไม่ว่าประวัติศาสตร์ฉบับไหนบทสรุปที่ตรงกันคือพระเจ้าเอกทัศน์ทรงต้านทานกองทัพพม่าไว้ได้ถึงสิบสี่เดือนแต่สุดท้ายต้องพ่ายให้กับศัตรูจนนำมาซึ่งการเสียกรุงครั้งที่สองซึ่งต้องยอมรับว่ากองทัพพม่าที่ผลัดแผ่นดินมาถึงพระเจ้ามังระมีความแข็งแกร่งและมีการเตรียมพร้อมรบมาอย่างดีสวนทางกับกิจการทหารของกรุงศรีที่เสื่อมถอยลงเป็นลำดับแม้จะมีปืนที่ทันสมัยแต่ทหารไม่เชี่ยวชาญในการใช้อาวุธพอร้างการรบทัพจับศึกมานานขณะที่ศึกในก็เข้มข้นไม่น้อยคนไทยแตกความสามัคคีมีแต่ความหวาดระแวงแย่งชิงราชสมบัติกันวุ่นวายจำนวนไพร่ที่สามารถเรียกเกณฑ์เข้าสู่กองทัพมีน้อยเพราะไปอยู่กับเจ้านายและขุนนางหมดบ้างก็หนีการขึ้นทะเบียนบวกกับการควบคุมกำลังพลตามหัวเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพทำให้ระบบป้องกันตนเองของอาณาจักรอยุธยาอ่อนแอสุดท้ายพระเจ้าเอกทัศน์ต้องเสด็จหนีตายและสวรรคตในช่วงที่กรุงแตกสลายขาดนั่นเอง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่สามทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์บ้านภูหลวงและเป็นพระอนุชาในสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์แต่เพราะพระราชบิดาคือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศตัดสินใจแต่งตั้งพระองค์ให้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าที่กษัตริย์คนต่อไปทั้งที่อายุน้อยกว่าแต่ถูกมองว่ามีพระปรีชาสามารถมากกว่าพระเจ้าเอกทัศน์เมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตพระองค์เลยขึ้นครองแผ่นดินต่อในปีพุทธศักราช สองพัน พันสามร้อยสิบ แต่เพียงไม่กี่เดือนก็ถวายราชสมบัติให้พระเชษฐา ส่วนพระองค์เลือกที่จะปลีกตัวไปออกผนวดแทน ต่อมาอยุธยาทำศึกกับพม่าที่มีพระเจ้าอลองพญาเป็นผู้นำทัพ พระเจ้าอุทุมพรได้ลาสิกขามาช่วยป้องกันกรุงศรีอยุธยาตามคำทูลเชิญของพระเจ้าเอกทัศน์โดยทรงบัญชาการรบด้วยพระองค์เองจนพม่าถอยทัพกลับไป แต่เมื่อเห็นว่าพระเจ้าเอกทัศน์ทรงระแวงเรื่องการช่วงชิงบัลลังก์พระองค์จึงตัดสินพระทัยผนวดอีกแบบไม่สึกอีกเลย แม้ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้ามังระจะจัดทัพพม่ามาตีอยุธยา เหล่าขุนนางและราษฎรต่างช่วยกันถวายฎีกาใส่บาตรจนเต็ม ให้พระเจ้าอุทุมพรลาผนวดมาช่วยรบก็ตาม จนราษฎรขนานนามพระองค์ว่าขุนหลวงหาวัด กระทั่งกรุงศรีอยุธยาแตกในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าอุทุมพรถูกพม่ากวาดต้อนไปยังกรุงอังวะ พร้อมด้วยเจ้านายและไพร่พลชาวกรุงศรีอยุธยา และเสด็จสวรรคตในสมณเพศที่เมืองอมรปุระของพม่าในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเก้า มังฆ้องนรธาเป็นแม่ทัพระดับสูงของพม่าแห่งราชวงศ์โกนบอง เป็นเพื่อนในวัยเยาว์ เป็นขุนพลคู่บารมีของพระเจ้าอลองพญาในสงครามพระเจ้าอลองพญาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง มังฆ้องนรธาได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้บัญชาการทหารกองหลัง คุมทั้งทหารม้า ทหารเดินเท้าที่มีปืนคาบศิลาพร้อม ศึกครั้งนั้นฝ่ายพม่าจวนจะได้ชัยชนะเหนืออยุธยา ถ้าพระเจ้าอลองพญาไม่สวรรคตเสียก่อน ขณะที่กองทัพพม่าเร่งเดินทางนำพระบรมศพกลับประเทศ แม่ทัพคนเก่งได้ก่อกบฏต่อพระเจ้ามังลอก พระราชโอรสองค์โตของพระเจ้าอลองพญาที่ขึ้นครองราชย์ต่อ ด้วยมังฆ้องนรธาไม่มั่นใจต่ออนาคตของตนเอง เพราะความสัมพันธ์กับพระเจ้ามังลอกไม่สู้ดีนัก อีกอย่างเขาอาจถูกสงสัยว่าให้การสนับสนุนพระเจ้ามังระ พระอนุชาของพระเจ้ามังลอกในการแย่งชิงราชบัลลังก์ก็เป็นได้กองทัพของมังฆ้องนรธาเข้ายึดครองอังวะในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม และสามารถต้านทานการล้อมได้นานกว่า ห้า เดือน สุดท้ายมังฆ้องนรธาก็ถูกสังหารด้วยปืนคาบศิลา พระเจ้ามังลอกทราบข่าวก็ทรงโศกเศร้ายิ่งนักกับการเสียชีวิตของศัตรูและเพื่อนร่วมรบของพระราชบิดาผู้นี้ พระเจ้ามังระเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองของพระเจ้าอลองพญาทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอังวะที่สามของราชวงศ์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก สืบต่อจากพระเจ้ามังลอกพระเชษฐาที่ประชวรจนสิ้นพระชนม์ลง ราชวงศ์กวนบองกลับมาดำเนินนโยบายขยายอำนาจเหมือนรัชกาลพระเจ้าอลองพญาอีกครั้ง เมื่อพระเจ้ามังระประสบความสำเร็จในการปราบแว่นแคว้นต่างๆ ทั้งมณีปุระ ล้านนา ล้านช้าง และทวาย ก็ตัดสินพระทัยที่จะทำสงครามกับอาณาจักรอยุธยาใหม่อีกครั้ง และคราวนี้ต้องพิชิตอยุธยาลงให้ได้โดยเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เป็นที่พึ่งของบรรดาหัวเมืองที่คิดตีตัวออกห่าง ที่สำคัญพระองค์เองยังปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาเหนือราชาทั้งหลายในภูมิภาคนี้ ไม่ต่างจากพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของพม่าในอดีต แม้พระเจ้ามังระจะเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ แต่ก็ทรงตระเตรียมแผนการทำสงครามมาเป็นอย่างดี โดยทรงปรับปรุงระบบการปกครองหัวเมือง รวมทั้งหน่วยงานฝ่ายทหารและพลเรือนให้มีประสิทธิภาพ เรียกว่าพยายามปิดจุดอ่อนเมื่อคราวศึกอลองพญาให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันก็ทรงกำหนดเส้นทางการเข้าตีกรุงศรีอย่างรอบคอบ โดยเลือกเข้าตีกระหนาบอาณาจักรอยุธยาแบบคีมคู่ จากทั้งสองเส้นทางคือ เส้นทางเหนือและเส้นทางใต้ ซึ่งพระเจ้ามังระเลือกมังมหานรธาและเนเมียวสีหบดี เป็นผู้บัญชาการในการศึกสงครามคราวนี้ เหนืออื่นใด คือการเลือกเวลาในการเข้าโจมตีให้ถูกจังหวะ คือเริ่มรุกให้เร็วที่สุด จะได้มีเวลาทำสงครามในฤดูแล้งที่ยาวนานขึ้น ก่อนที่ฤดูน้ำหลากจะมาเยือน มังมหานรธาเป็นหนึ่งในขุนพลเอกของพม่าที่พระเจ้ามังระทรงไว้วางใจและเลือกใช้งานบ่อย โดยมังมหานรธาได้เข้าร่วมรบตั้งแต่สมัยสงครามพระเจ้าอลองพญา โดยรับบทเป็นแม่ทัพกองกลางคุมปีกขวา ส่วนมังฆ้องนรธาเป็นปีกซ้าย ในช่วงที่พม่าผลัดแผ่นดิน เจ้าเมืองทวายได้ก่อกบฏไปสวามิภักดิ์อยุธยา มังมหานรธาได้รับบัญชาจากพระเจ้ามังระให้เป็นแม่ทัพใหญ่ยกทัพไปปราบกบฏเมืองทวายในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด ต่อมาเมื่อพม่าประกาศสงครามกับอยุธยา มังมหานรธาก็ได้รับคำสั่งให้คุมทัพเคลื่อนเข้าตีอยุธยาทางใต้ต่อ โดยพระเจ้ามังระได้ส่งกองหนุนมาให้เพิ่ม จนทัพพม่าของมังมหานรธามีทหารรวม ห้าหมื่น นาย ซึ่งนับได้ว่าเป็นการระดมทหารครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งและสามารถล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ได้ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ก่อนทัพเหนือของเนเมียวสีหบดีจะยกมาสมทบในปีเดียวกัน แต่มังมหานรธาล้มป่วยและเสียชีวิตเพียงไม่กี่สัปดาห์ ก่อนที่กองทัพพม่าจะพิชิตกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ ชาวบ้านบางระจันเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในฐานะแบบอย่างของคนไทยที่มีความกล้าหาญความสามัคคี ความรักชาติรักแผ่นดิน แม้ไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าชาวบ้านบางระจันมีจริงหรือไม่ แต่จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทย ก็มีการกล่าวถึงชาวเมืองในแถบลุ่มแม่น้ำน้อย แถวเมืองวิเศษชัยชาญ สุพรรณบุรี สิงห์บุรี สังขบุรี ที่รวมตัวกันตั้งค่ายบ้านบางระจัน หรือบางระจัน เพื่อต่อสู้และป้องกันตนเองจากทัพอังวะของเนเมียวสีหบดี ที่ยกทัพเข้ามาทางเส้นเชียงใหม่ ซึ่งหากจะเข้าตีหัวเมืองตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ต้องเดินทัพผ่านเส้นทางหรือพื้นที่ตรงนี้ก่อนนอกจากนี้พื้นที่แถวนี้ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวเปลือกเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลี้ยงดูชาวพระนครจึงเป็นที่หมายตาของทัพพม่าที่มุ่งปล้นสะดมเสบียงทหารเพื่อนำไปบำรุงทัพชาวบ้านบางระจันรวมพลังต้านทานทัพพม่าได้หลายครั้งแต่ศึกนี้กองทัพพม่าจัดเต็มทั้งในแง่กำลังคนอาวุธยุทโธปกรณ์ชาวบ้านเลยขอความช่วยเหลือหยิบยืมปืนใหญ่จากอยุธยาแต่อยุธยาปฏิเสธและส่งพระยารัตนาธิเบศรออกไปช่วยเรี่ยไรทองสำหรับใช้หล่อปืนใหญ่ที่บ้านบางระจันจำนวนสองกระบอกแทนทว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟสุดท้ายชาวบ้านบางระจันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อมาค่ายบ้านระจันได้กลายสภาพเป็นฐานทัพของอังวะสำหรับใช้ในการตีกรุงศรีอยุธยาอีกฐานทัพหนึ่ง เนเมียวสีหบดีเป็นนักรบของราชวงศ์โกนบองที่มีความโดดเด่นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอรองพญาครองแผ่นดินและต่อมากลายเป็นทหารคู่บารมีของพระเจ้ามังระอีกคนโดยการทำสงครามกับอาณาจักรอยุธยานั้นเนเมียวสีหบดีในฐานะแม่ทัพใหญ่ได้รับคำสั่งจากพระเจ้ามังระให้นำกำลังพลไปปราบหัวเมืองล้านนาและล้านช้างจนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พม่าก็มีอำนาจควบคุมชายแดนทิศเหนือของอาณาจักรอยุธยาได้โดยสมบูรณ์ก่อนจะเกณฑ์คนจัดทัพรุกเข้าตีอยุธยาทางเหนือต่อไปโดยเนเมียวสีหบดีเคลื่อนทัพลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยาไปบรรจบกับทัพใต้ของมังมหานรธากองทัพของทั้งคู่เริ่มใช้ยุทธศาสตร์ปิดล้อมต่อเนื่องโดยไม่หนีน้ำท่วมโดดเดี่ยวอยุธยาจากการช่วยเหลือทั้งทางเหนือและใต้นานถึงสิบสี่เดือนย่างเข้าปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ มังมหานรธาเสียชีวิตลงเนเมียวสีหบดีกลายเป็นแม่ทัพใหญ่บังคับบัญชาการกองทัพทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวแม้พระเจ้าเอกทัศน์จะเจรจาขอเลิกรบโดยยอมเป็นเมืองขึ้นแต่พม่าไม่ยอมรับเพราะเป้าหมายที่ต้องการใหญ่กว่านั้นโดยเนเมียวสีหบดีได้ใช้วิธีที่มังมหานรธาเสนอไว้ก่อนเสียชีวิตนั่นคือขุดอุโมงค์แล้วสุมไฟเผาใต้รากกำแพงเมืองจนกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยาถล่มลงมากองทัพพม่าบุกเข้ากรุงศรีอยุธยาได้ในวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และทำการเผาทำลายบ้านเรือนวัดวาอารามปราสาทราชมณเฑียรจนกลางคืนกลายเป็นกลางวันเพราะเปลวเพลิงจากนั้นก็กวาดต้อนราษฎรข้าราชการตลอดจนเหล่าเชื้อพระวงศ์ในจำนวนนั้นมีพระเจ้าอุทุมพรอยู่ด้วยพร้อมขนทรัพย์สินเงินทองของมีค่ากลับไปยังกรุงอังวะกรุงศรีอยุธยาที่ครองความเป็นราชธานีอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีถึงการล่มสลายไม่อาจตั้งเป็นราชธานีได้อีกต่อไป พระยาพลเทพเป็นผู้ที่คำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่าเป็นไส้ศึกและมีส่วนทำให้อยุธยาเสียแก่พม่าเป็นครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยมีการบันทึกไว้ว่าข้าราชการในกรุงศรีอยุธยาหรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งพระยาพลเทพขณะนั้นได้ลอบส่งอาวุธและเสบียงอาหารแก่พม่าและสัญญาว่าจะเปิดประตูเมืองรับข้าศึกให้เข้ามาในเมืองซึ่งต่างจากพระราชพงศาวดารไทยและพม่าที่บอกว่ากองทัพพม่าเผด็จศึกด้วยการขุดอุโมงค์และเผารากกำแพงจนกำแพงเมืองถล่มทำให้พม่าเข้าเมืองได้ในที่สุดทั้งยังไม่มีการพูดถึงผู้ที่ดำรงตำแหน่งพญาพลเทพเลยจะมีก็แต่ในพงศาวดารพม่าที่มีการกล่าวถึงในฐานะเป็นหนึ่งในขุนนางอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนไปยังอังวะไม่ได้ระบุว่าเป็นคนทรยศที่ให้ความช่วยเหลือแก่พม่าแต่อย่างใดแต่ไม่ว่าอย่างไรกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นราชธานีคนไทยเกือบสี่ศตวรรษก็ได้เสียทีแก่พม่าและถึงการสิ้นสุดลงไปแล้ว สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมีพระนามเดิมว่าสินเดิมรับราชการในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์และมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งเป็นพระยาตากปกครองเมืองตากพระองค์เป็นนักรบที่เข้มแข็งรับราชโองการจากพระเจ้าเอกทัศน์ให้นำกำลังพลตีฝ่าออกจากกรุงศรีที่ถูกพม่าปิดล้อมไปรวบรวมกำลังพลแถวหัวเมืองชายทะเลตะวันออกเพื่อมาช่วยกันสู้รบขับไล่ข้าศึกจากพระนครแต่ทุกอย่างไม่ทันการอยุธยาถึงคราวแตกเสียก่อนหลังการล่มสลายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาแม่ทัพพม่าได้รับคำสั่งจากพระเจ้ามังระให้รีบยกทัพกลับไปรับศึกกับราชสำนักต้าชิงของจีนโดยไม่มีเวลาปราบปรามชุมนุมอิสระหรือก๊กต่างๆในแถบนี้มีเพียงแต่งตั้งสุกี้พระนายกองชาวมอญในอยุธยาที่สวามิภักดิ์ต่อพม่าเป็นผู้รักษากรุงและรวบรวมผู้คนที่ตกค้างรวมไว้ที่ค่ายโพสามต้นนั่นเป็นช่องว่างให้พระยาตากที่ขณะนั้นเป็นหนึ่งในเจ้าชุมนุมแถบหัวเมืองทางชายทะเลตะวันออกและเป็นกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในบรรดากองทัพของก๊กต่างๆนำกองทัพเข้าโจมตีกองทัพพม่าที่ตั้งค่ายรักษาเมืองจนแตกพ่ายใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดเดือนพระองค์ก็กอบกู้เอกราชได้สำเร็จกรุงศรีอยุธยาได้รับการปลดแอกเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระยาตากเห็นว่าอยุธยาถูกพม่าเผาเสียหายหนักยากที่จะฟื้นฟูจึงได้ย้ายลงมาสร้างราชธานีของคนไทยขึ้นใหม่ที่กรุงธนบุรีและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่สี่เมื่อพระเจ้ามังระทราบว่ามีคนไทยตั้งตนเป็นใหญ่อีกครั้งจึงได้มีพระราชโองการให้เจ้าเมืองทวายยกทัพมาปราบปรามแต่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ได้นำกองทัพออกมาตีพม่าจนแตกพ่ายทำให้พระราชอำนาจทางการเมืองในภาคกลางยิ่งเข้มแข็งยิ่งขึ้นก่อนจะปราบปรามชุมนุมอื่นๆเพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นให้ไทยยังคงเป็นไทยได้ในวันนี้